ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 พฤศจิกายน ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ท่านผู้ชม เราไปชมกันใบนี้ท่านฟ้าผ่า ท่านก็แบ่งปัน 89 89 นะ แบ่งปัน8กับ9แบ่งปัน2ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยข้อมูล ที่แบ่งปัน ไปต่อกันครับผมใบนี้ ดับล่าง ดับล่าง แบ่งปันดับ6ตัวเดียวนะ ญาธิป อดีต หลุดนะ อดีตหลุด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่างตัวเดียวนะ แบ่งปันดับหนึ่ง แบ่งปันดับหนึ่ง ก็ แนวทางที่แล้วก็ดับ7ดับ5ดับ6ผ่านนะท่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ1แนวทางดับหน่วยล่าง ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ใบนี้เป็นใบที่3นะแนวทางดับหน่วยล่างนะ ท่านก็แบ่งปันดับ6โทษทีดับ1นะดับ1ตัวเดียว ต่อไปครับผม ใบนี้ดับบน ญาธิป ท่านก็แบ่งปันดับ5ตัวเดียวนะ แบ่งปันดับ5ตัวเดียว แนวทางดับบนนะท่านผู้ชมนะก็ ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปัน อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ ต่อไปครับผมใบนี้ดับ10ล่าง ดับ10ล่าง ใบนี้เป็นใบที่6นะ สูตรที่6ท่านปู่ก็แบ่งปันดับ5ตัวเดียว ดับตัวเดียว5นะ อดีตก็ดับ อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ5ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันชุด2ตัวล่างท่านผู้ชม ก็ แบ่งปัน อดีตนะ อดีตผ่านนะจับคู่ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปันเป็ด9กับ1 2 3นะ เป็ด9เลยก็1 2 3จับคู่นะ เป็ด1เป็ด2เป็ด3 9 1 9 2 9 3ก็จะได้6ชุดนะ จะได้6ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปันอย่างเร็ว ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านี้เบ่งปันแนวทาง10 บนแบบ4ตัวท่าน10บนแบบ4ตัว ท่านก็แบ่งปันอดีตผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน0145นะ0145อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็0145แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยนะแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันแนวทาง10ล่างนะปู ก็แบ่งปันสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่3ปูก็แบ่งปัน ดับ9นะดับ9ดับ9นะ ในทันดับ10ล่าง อดีตก็ผ่านนะอดีตก็ผ่าน ท่านโปก็แบ่งปันหลายแนวทางนะดับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่3นะดับ10ล่าง ใบนี้ครับผมกัปตัน แนวทางเด่นบน แบบ3ตัวท่านผู้ชม ฝั่งขวามือก็เป็นอดีตนะ2 4 5 ผ่าน2 4 5 ผ่าน4แนวทางใหม่นี้ครับ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน6 8 9นะ6 8 9ก็แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางนะ แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง เด่นบน ยังไงก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลนะที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งบน กลมเกตนุชนะ ท่านก็แบ่งปันนะท่านวิ่งบนแบบ2ตัว10หน่วยด้วยนะเน้น10หน่วยด้วยท่าน ท่านก็แบ่งปัน26แบ่งปัน2นะแล้วก็แบ่งปัน6นะ แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ตอนนี้แบ่งปันแนวทางจับชุด3ตัว แถวที่1 5แถวที่2 0 2แถวที่3 9 7แล้วก็ในฐานครบบูน9057 9052คู่บูน5 95 90 50 70นะ ท่านก็จับชุด509 509 507แล้วก็529 527นะ แล้วก็ตัวเดียวบุญท่านก็แบ่งปัน5ตัวเดียวเนาะ ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันอีกหนึ่งแนวทาง ท่านก็แบ่งปัน97 04 52จับชุด3ตัว บนตัวเดียว5ครบบนนะ และก็คู่บนนะท่านก็รวมจับชุดนะ905 705 902 702 959 945 94 945 745 550 942 742 559นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆเลยนะแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านก็แบ่งปัน แนวทางดับ10หน่วยบนนะแนวทางดับ10หน่วยบน ท่านก็แบ่งปันดับ1นะ แบ่งปันดับ1ตัวเดียวนะ ก็ อดีตก็ผ่านนะท่านนะดับ10หน่วยบนนะอดีตผ่านก็มีหลุดบ้างนะ ก็มีหลุดบ้างท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทางล่าง2ตัว ท่านก็แบ่งปัน49นะ49แบ่งปันแค่2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง10หน่วยล่าง ต่อไปครับผมใบนี้5ตัวบนล่าง อดีตผ่านนะ อดีตผ่าน อดีตผ่านนะแนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน 0 1 3 4 5 0 1 3 4 5แนวทางที่แล้วก็ผ่าน4ผ่าน3ผ่าน2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0 1 3 4 5แบ่งปัน5ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทางล่างช.ศิลา แบ่งปันวิ่ง1กับ2นะ แล้วก็จับ81 82เน้น82นะ81 82เน้น82ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วนะ ล่างช.ศิลา เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปัน2สูตร2สูตร ก็แนวทางวิ่ง 110หน่วยนะวิ่งบน สูตรที่1 5 6 7สูตรที่2 0 1 2 5 6 7แล้วก็0 1 2นะ สูตรที่1กับสูตรที่2เป็นแนวทางวิ่งบน ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันนะ ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ก็เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม